ลำดับต่อไปนะครับ ผู้แทนนักเรียนจากโรงเรียนประถม ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เด็กหญิงกัญญาลักษณ์ผู้นวล ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผู้แทนนักเรียนจากโรงเรียนประถม ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เด็กหญิงกัญญาลักษณ์ผู้นวล ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งครับ
แม่ของฉัน ฉันชื่อกัญญาลักษณ์ ภู่นวล ปีนี้ฉันอายุ สิบสอง ปีแล้ว แม่ของฉันบอกว่าฉันเกิดมาโดยการผ่าทำคลอด ฉันเห็นในใบบันทึกของแม่ แม่เขียนว่าตอนที่แม่คลอดฉัน แม่รู้สึกเจ็บมาก แต่พอคลอดเสร็จแล้วได้เห็นหน้าฉัน แม่ลืมความเจ็บปวดทั้งสิ้นไปหมดเลย จึงทำให้ฉันคิดว่าแม่อุ้มท้องฉันมาตั้งเก้าเดือน ถ้าเป็นฉันต้องอุ้มท้องลูกเก้าเดือนบ้าง จะเป็นอย่างไร ฉันรักแม่มาก เพราะแม่ให้คำปรึกษาฉันได้ทั้งเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน และปลอบใจฉันในยามทุกข์ใจ และแม่ก็เลี้ยงดูแลฉันมาอย่างดีเลย ฉันมีความรู้สึกว่าเวลาที่ฉันเข้าหาแม่ ฉันมีความรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เหมือนว่าโลกของเรามีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง แต่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่เลยสักนิด ฉันต้องขอขอบคุณแม่มาก ที่แม่คอยช่วยสอนฉันในสิ่งต่างๆ ที่ฉันยังไม่รู้ ฉันรู้สึกว่าแม่ดีกับฉันมาก เมื่อเวลาที่ฉันไม่เข้าใจกับการบ้าน แม่ก็จะคอยช่วยสอนฉัน ทุกอย่างที่แม่สอนฉันหรือแนะนำล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม แม่ชอบให้กำลังใจฉัน โดยการพูดว่า แม่ภูมิใจในตัวหนูเสมอ และจับหัวฉัน ทำให้ฉันรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น แม่ทำแต่สิ่งดีๆ ให้กับฉันมากมาย ตั้งแต่ฉันเกิดมาจนถึงตอนนี้ จนฉันรู้สึกว่าบุญคุณแม่นั้นอาจล้ำเกินฟ้า เกินจักรวาลเลยก็เป็นได้ และฉันขอสัญญากับแม่ว่า ฉันจะเป็นเด็กดีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาตาปิตุไสยพงของบุตรนา อันสุภาษิตปองเปรียบไว้ ให้ผู้ฉลาดตรองเห็นชอบตามแน ฝังจิตแล้วจักได้บ่ได้ลืมคุณ